ทศยืนอยู่ริมสะพานไม้เก่าที่ทอดข้ามคลองน้ำใสของหมู่บ้านแสงไฟ จากรถกระบะที่เขาขับมาให้ความสว่างเป็นเส้นบางๆลำแสงเดียวในค่ำคืน ที่มืดมิดอย่างสมบูรณ์แบบสะพานนี้ถูกทิ้งร้างมานานแล้ว ไม่มีใครใช้มันนอกจากเขาที่ได้รับมอบหมายจากนายจ้างให้มาซ่อมแซม หมู่บ้านแห่งนี้ห่างไกลจากเมืองใหญ่ และสะพานที่ทศยืนอยู่นี้ดูเหมือน จะเป็นจุดเชื่อมระหว่างอดีต และปัจจุบันแม้จะไม่เป็นสะพานที่ถูกใช้งานกันอย่างแพร่หลายแต่การบูรณะสะพานนี้กลับกลายเป็นภารกิจที่ทศต้องรับผิดชอบเขาคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรมากนัก เพราะมันแค่เป็นสะพานไม้เก่าๆที่ยังพอใช้งานได้ น่าจะเสร็จเร็วๆนี้แล้วล่ะ ทศพึมพำกับตัวเองขณะนั่งลงยองๆมองดูสภาพสะพานที่ถูกกัดกร่อน จากเวลาและสภาพอากาศ เสียงน้ำที่ไหลในคลองด้านล่างยังคงไพเราะแต่ทว่ามันกลับฟังดูแปลกประหลาดในคืนนี้เสียงน้ำที่เคยไหลเอื่อยๆวันนี้กลับดังขึ้นราวกับมีบางสิ่งบางอย่างกำลังเคลื่อนไหวอยู่ในนั้นทศหยุดชะงัก ในขณะที่เขาตรวจสอบไม้เก่าๆที่เริ่มหลุดร่อนเขากวาดสายตามองรอบๆคลองอีกครั้งทว่ามันมืดจนมองไม่เห็นอะไรชัดเจน บางทีเราควรเริ่มงานตอนเช้ามืดมากกว่าจะได้ไม่ต้องกลัวอะไรแปลกๆแบบนี้ ทศคิดในใจเขาไม่เชื่อเรื่องผีหรือสิ่งเหนือธรรมชาติ เขามองว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแต่มีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ให้ค้นหา ทศหยิบไฟฉายขึ้นมาและเดินไปยังด้านข้างสะพานเพื่อเริ่มงานตรวจสอบโครงสร้าง และไม้ที่เสียหายเสียงลมพัดผ่านพุ่มไม้ที่อยู่ข้างทางทำให้เขารู้สึกเย็นขึ้นเล็กน้อยทว่าเขาก็ไม่คิดอะไรมากนักยังคงตั้งใจทำงานของตัวเองต่อไป ขณะที่เขาก้มลงเพื่อดึงเครื่องมือออกจากกระเป๋าเขาได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆที่ดังมาจากสะพานข้างหน้าเสียงดังขึ้นชัดเจนแต่ก็ยังไม่ได้ใกล้เข้ามากนักทศหยุดฟังแล้วหันไปมองอย่างรวดเร็ว แต่เขากลับไม่เห็นอะไรเลย สะพานนั้นว่างเปล่าไม่มีใครอยู่ที่นั่นทศขมวดคิ้วและถอนหายใจออกมาเบาๆคิดว่าคงจะเป็นเสียงจากลมที่พัดผ่านไปในอากาศแต่ก็ยังมีบางสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เขากลับมานั่งที่เดิมและพยายามที่จะตั้งสมาธิทำงานต่อไป แต่ในขณะนั้นเองทศมองไปที่สะพานที่อยู่ตรงหน้าเขาเห็นเงาจางๆของบางสิ่งยืนอยู่กลางสะพาน มันดูเหมือนจะเป็นเงาของคนแต่ไม่มีรายละเอียดที่ชัดเจน พอมองไปให้ชัดๆกลับไม่เห็นอะไรเลยเหมือนกับมันจะหายไปในความมืดทศลุกขึ้นยืนแล้วส่องไฟฉายไปที่ตรงนั้นอีกครั้ง ไม่มีอะไรเลย เฮ้อ พวกมันคงจะขู่ให้เรากลัว ทศคิดในใจแต่เสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นอีกครั้งทำให้ทศหยุดชะงักทันใดนั้น เขาได้ยินเสียงของคนหนึ่งกระซิบจากข้างหลังว่า ช่วยเราหน่อย ทศหันขวับไปที่ต้นเสียงแต่ก็ยังคงไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เขาสูดลมหายใจเข้าลึกๆคิดว่านี่อาจจะเป็นการหลอนจากความเหนื่อยล้าหรือจากการอยู่คนเดียวกลางดึกเขาลุกขึ้นเดินไปที่กลางสะพานอีกครั้ง และเริ่มทำงานอย่างเงียบๆพยายามไม่คิดมาก แต่เสียงกระซิบบางเบาเริ่มดังขึ้นอีกครั้งทศรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่ลุกขึ้นจากใต้สะพานความรู้สึกที่ไม่เหมือนเคยทำให้เขาเริ่มรู้สึกผิดปกติ เขารีบเก็บเครื่องมือและตัดสินใจเดินกลับไปที่รถกระบะของเขาอย่างรวดเร็ว ทันทีที่เขาก้าวลงจากสะพานเขาหันกลับไปมองและเห็นแสงไฟที่สะท้อนจากรถลิบๆแต่สะพานกลับเงียบสงัดไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกทศขับรถกลับไปด้วยความรู้สึกไม่แน่ใจว่าตัวเองเพิ่งเจออะไร เขาทิ้งสะพานเก่าไว้ข้างหลังพร้อมคำถามมากมายที่ยังค้างคาใจแต่บางสิ่งในความมืดของคืนนี้ยังคงตามติดเขากลับไปถึงบ้าน ทศไม่เคยคิดมาก่อนว่าเหตุการณ์ในคืนนั้นจะยังคงตามหลอกหลอนเขาอยู่ทุกวินาที หลังจากที่เขากลับมาจากการซ่อมสะพานในหมู่บ้านเขาพยายามจะลืมมันไปแต่ความรู้สึกแปลกๆที่มีในคืนนั้นมันยังคงฝังลึกอยู่ในใจเขาเสียงฝีเท้าเสียงกระซิบทุกอย่างมันไม่เคยหายไปจากความคิดของเขา ในวันรุ่งขึ้นทศกลับมาทำงานที่สะพานเก่าตามปกติแม้ว่าจะรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อยแต่เขาก็ยังคิดว่ามันอาจจะเป็นแค่ความผิดปกติจากความเครียดที่สะสม จากการทำงานหนัก และการอยู่คนเดียว ในที่มืดอย่างไรก็ตามเมื่อเขากลับมาที่สะพานในช่วงเย็นนั้นเขารู้สึกได้ถึงความเย็นที่เพิ่มขึ้นอีกครั้งท้องฟ้ามืดลงเร็วขึ้นสายลมพัดเย็นและเสียงน้ำในคลองก็ยังคงไหลเอื่อยๆแต่กลับไม่ใช่เสียงที่คุ้นเคย ทศเริ่มทำงานอีกครั้งแต่เขารู้สึกถึงบางอย่างที่ทำให้เขาตั้งใจฟังเสียงต่างๆรอบตัวเขาก้มลงดูวัสดุก่อสร้างที่ต้องใช้ในการซ่อมสะพานและสังเกตเห็นว่ามีบางจุดที่ไม้เริ่มยุบตัวมากขึ้น เขากำลังเตรียมตัวที่จะเริ่มตัดไม้เพื่อเปลี่ยนแผ่นไม้บางส่วนของสะพาน ขณะที่ทศกำลังขัดไม้ด้วยเครื่องมือที่ใช้ตัดเขาได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงฝีเท้าคนเดินเข้ามาใกล้ๆสะพานเสียงมันชัดเจนเหมือนมีคนเดินอยู่บนสะพานด้านหลังเขาทศหยุดชะงัก และหันไปมองอย่างรวดเร็ว ไม่มีใครอยู่ที่นั่นไม่มีแม้แต่เงาของคน ทศสูดลมหายใจเข้าลึกๆเขาเริ่มคิดว่าตัวเองอาจจะเริ่มเหนื่อยล้าเกินไปแล้ว หรือบางทีความเครียด จากการทำงานหนักอาจทำให้เขาหูฝาดแต่เสียงฝีเท้านั้นชัดเจนเกินไปจนไม่สามารถมองข้ามไปได้ เขาหันกลับไปมองที่สะพานอีกครั้งแต่ก็ไม่มีอะไรที่ผิดปกติทุกอย่างยังคงสงบ และมืดมิด เหมือนเดิมทศตัดสินใจที่จะไม่ให้มันเป็นอุปสรรคต่อการทำงานเขาหยิบเครื่องมือขึ้นมาอีกครั้ง และเริ่มทำงานต่อไป ทันใดนั้นเสียงกระซิบเบาๆดังขึ้นอีกครั้งจากข้างหลังเขาเสียงที่เหมือนจะลอยมาในอากาศเบาๆแต่ชัดเจนราวกับมีคนยืนอยู่ใกล้ๆช่วยเราหน่อย เสียงนั้นดังขึ้นมาในอากาศทศรู้สึกเหมือนลมหายใจของเขาหยุดชะงักเขาหันไปมองรอบๆแต่ไม่เห็นใครไม่มีแม้แต่เงาของคนที่เขาคิดว่าอาจจะยืนอยู่ข้างหลังเขา ทศเริ่มรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ไม่ถูกต้องเขาไม่เคยเชื่อเรื่องผีหรือสิ่งลึกลับแต่มันมีบางสิ่ง ที่ทำให้เขาไม่มั่นใจในตัวเองอีกต่อไปเสียงกระซิบที่เคยได้ยินเมื่อคืนยังคงดังก้องอยู่ในหัวเขาเขาพยายามจะข่มตนเอง ให้สงบแต่ความรู้สึกหนาวเหน็บที่แผ่กระจายจากใต้สะพานทำให้เขารู้สึกไม่สบายตัว เขารีบเดินไปยังรถกระบะของเขาและขับออกจากสะพานไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่หันกลับไปมองอีกเลยทศไม่รู้ว่า เขาจะกลับไปที่สะพานอีกครั้งได้หรือไม่และบางครั้งก็สงสัยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็นความจริงหรือแค่การหลอนของเขาเอง การกลับมาที่สะพานในคืนนั้นยังคงติดค้างในใจของทศแม้เขาจะพยายามจะหลีกเลี่ยงมันแต่ไม่ว่าอย่างไรเขาก็ไม่อาจหนีพ้นจากความรู้สึกนั้นได้ ช่วยเราหน่อย คำกระซิบบางเบาในยามค่ำคืนยังคงตามหลอกหลอนเขาไม่หายไปไหน คืนวันนั้นทศนอนไม่หลับเขาหลับตาแล้วคิดถึงแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ที่สะพานทุกครั้งทุกเสียงทุกการเคลื่อนไหวที่เขาได้ยินมันทำให้เขารู้สึกเหมือนตัวเองตกอยู่ในที่ที่ไม่อาจหลบหนีจากมันได้ความคิดวงเวียนอยู่ในหัวเขาและสุดท้ายเมื่อเวลาเกือบเช้าทศก็ตัดสินใจว่าเขาต้องกลับไปที่สะพานอีกครั้ง เขาไม่รู้ว่าเป็นอะไรที่ทำให้เขาตัดสินใจแบบนั้นบางทีอาจจะเป็นความสงสัย ที่ยังค้างคาหรือความกลัวที่เขาไม่อยากยอมรับแต่เขารู้ดีว่า เขาต้องหาคำตอบให้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ทศมาถึงสะพานในเวลาประมาณ 2 ทุ่มคืนนี้สะพานดูเงียบสงบเขานั่งอยู่ในรถไม่นานก่อนจะก้าวออกไปด้วยแสงไฟจากหลอดไฟบนท้องถนนที่สาดลงมาทำให้เขารู้สึกว่าทุกอย่างดูไม่เป็นอันตรายแต่ทศรู้ดีว่าแสงนั้นมันไม่ได้ทำให้ความรู้สึกของเขาดีขึ้น เขาก้าวขึ้นสะพานอีกครั้งและทันทีที่เขาเหยียบลงบนพื้นไม้เก่าๆความรู้สึกหนาวเย็นก็กลับมาอีกครั้งเขาไม่สามารถบอกได้ว่ามันมาจากไหน หรือมันเป็นแค่ความรู้สึกของเขาเองแต่ร่างกายของเขารู้สึกขนลุกทุกครั้งที่ได้ยินเสียงไม้สะพานคราง ทศหยุดเดินเมื่อเขามาถึงกลางสะพานเขาเงยหน้าขึ้นมองไปที่ท้องฟ้ามองดูดวงดาวที่เริ่มแสงริบหรี่แต่ทว่ากลับมีบางสิ่งที่แปลกไปในความมืดมันเหมือนมีเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ที่ปลายสะพาน เขาหยุดชะงักมองไปที่เงานั้น เขารู้สึกถึงความเย็นที่มากขึ้น ทศไม่เคยเห็นคนยืนอยู่ที่นี่ตอนกลางคืน และมันดูเหมือนจะยืนอยู่อย่างนิ่งๆ โดยไม่เคลื่อนไหวอะไรเลย ทศไม่กล้าทำอะไรเขาคิดในใจว่า อาจจะเป็นแค่คนที่ข้ามสะพานมาและเขาแค่ต้องรอให้คนคนนั้นเดินไปให้พ้นแต่ไม่ว่าจะนานแค่ไหนเงานั้น ก็ยังยืนนิ่งอยู่เหมือนเดิม ไม่มีแม้แต่การเคลื่อนไหวหรือเสียงที่อธิบายได้ ใครนะทศถามออกไปแต่เสียงของเขากลับถูกดูดเข้าไปในความมืดไม่มีคำตอบใดๆ ทศตัดสินใจเดินไปข้างหน้าทันทีที่เขาเริ่มขยับเท้าเสียงฝีเท้าของเขาก็ดังก้องในความเงียบสงัดเหมือนสะพานนั้นกำลังรอการยืนยันบางอย่าง ในขณะที่เขากำลังเดินไปใกล้ๆเงานั้นทศก็ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบา อย่ามา เขาหยุดเดินทันทีมองไปที่เงาที่ไม่เคลื่อนไหวมันเหมือนกับกำลังพูดออกมาในความมืดทศกลืนน้ำลายลงไปเขารู้สึกเหมือนร่างกายเขาจะขยับไม่ได้ เสียงกระซิบนั้นฟังดูแหบแห้งราวกับมาจากลำคอที่เหนื่อยล้าทศรู้สึกว่ามันเป็นเสียงของใครบางคนที่เคยอยู่นี่แล้วหายไป ช่วยเราหน่อย เสียงนั้นพูดซ้ำอีกครั้ง ทศไม่สามารถยืนอยู่ที่นั่นได้อีกแล้ว เขาตัดสินใจวิ่งออกไปจากสะพาน โดยไม่หันกลับไปมองอีกต่อไปทุกสิ่ง ในตัวเขาบอกให้เขาหนีให้เร็วที่สุด ทศวิ่งจนหอบไม่สนใจแม้แต่จะมองทางที่เขาวิ่งไป เขากลับขึ้นรถกระบะของเขาและขับออกจากที่นั่นอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีแม้แต่การหันกลับไปมองสะพานเก่าๆอีกครั้ง ในคืนนั้นทศคิดถึงคำกระซิบนั้นอีกครั้ง ช่วยเราหน่อย เสียงนั้นยังดังก้องอยู่ในหัวเขาทศพยายามคิดหาคำตอบแต่ก็ยังไม่สามารถเข้าใจได้ว่ามันคืออะไรเขาไม่เคยเชื่อในเรื่องผีแต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันยากเกินจะอธิบายได้ บางครั้งเขาคิดว่าบางสิ่งในโลกนี้เราอาจจะไม่เคยเข้าใจแต่มันยังคงอยู่ตรงนั้นเสมอ หลายวันหลังจากที่ทศหนีออกมาจากสะพานเขาพยายามทำตัวเหมือน ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ความรู้สึกที่ติดตามเขามาตลอดยังคงฝังลึกอยู่ในใจวันๆทศรู้สึกเหมือนมีบางสิ่ง ที่ไม่อาจลบล้างได้เขานั่งอยู่ในบ้านคนเดียวท่ามกลางความเงียบสงัดรู้สึกเหมือนอะไรบางอย่างรออยู่ข้างหลังเขา ถึงแม้ทศจะพยายามหลีกเลี่ยงสะพานเก่าแห่งนั้นแต่เขาก็รู้สึกว่า เขาต้องกลับไปหาคำตอบให้ได้ว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้นกับเขาและทำไมเขาถึงไม่สามารถหลุดพ้นจากสิ่งที่เห็นและได้ยิน จากสะพานนั้นได้ คืนนี้ทศตัดสินใจกลับไปที่สะพานอีกครั้งเขามาถึงที่นั้น ในเวลาประมาณเที่ยงคืนฟ้าเต็มไปด้วยเมฆหนาแสงไฟจากหลอดไฟสว่างไม่เพียงพอที่จะทำให้สะพานดูปลอดภัยทศจึงรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่เริ่มแผ่ขยายเข้ามาอีกครั้ง ทศยืนอยู่ที่ปลายสะพานหัวใจของเขาหยุดเต้นไปชั่วขณะราวกับเขามาถึงจุดที่ไม่อาจย้อนกลับได้เสียงน้ำที่ไหลในคลองดังขึ้นราวกับเป็นเสียงลมหายใจของบางสิ่งที่ไม่เห็นด้วยตา เขาตัดสินใจเดินไปที่กลางสะพานอีกครั้งคราวนี้เขารู้สึกได้ว่าอะไรบางอย่างกำลังรอเขาอยู่ความมืดที่เต็มไปด้วยความเย็นยิ่งเพิ่มความรู้สึกอึดอัดให้เขาทดอยู่ตรงกลางสะพานและมองไปข้างหน้าท่ามกลางแสงไฟที่จางๆเขาเห็นเงาของใครบางคนยืนอยู่ตรงปลายสะพาน เงานั้นไม่ได้เคลื่อนไหวเหมือนครั้งที่แล้ว แต่มันเหมือนกำลังมองมาที่เขาทศไม่แน่ใจว่าเขาคิดไปเองหรือไม่แต่มันดูเหมือนว่าผู้ที่ยืนอยู่นั้นกำลังรอให้เขาก้าวเดินไป ช่วยช่วยเราหน่อยเสียงกระซิบกลับดังขึ้นจากท่ามกลางความมืดทศรู้สึกเหมือนเสียงนั้นพุ่งตรงเข้ามาหาเขาในหัวเขาไม่สามารถขยับร่างกายได้ ทศพยายามหันหลังหนีแต่มันเหมือนมีอะไรบางอย่างดึงเขากลับไปเขารู้สึกถึงแรงดึงจากสะพานที่ดึงเขาไปข้างหน้าราวกับมีมือที่มองไม่เห็นพยายามจับเขาไว้ จู่ๆเงานั้นก็เคลื่อนไหวทศตกใจจนแทบจะหยุดหายใจเมื่อมันเริ่มขยับเข้ามาใกล้เขาตัดสินใจวิ่งออกไปอีกครั้งทว่าคราวนี้ไม่เหมือนกับครั้งก่อนเมื่อเขาหันไปมองด้านหลังอีกครั้งเขาเห็นเงาร่างนั้น กำลังเดินตามเขามาความเร็วของมันเพิ่มขึ้นจนทำให้ทศรู้สึกเหมือนจะถูกลากไป ทศวิ่งจนกระทั่งเกือบจะถึงรถกระบะของเขาเขามองไปข้างหลังแล้วเห็นว่าเงาร่างนั้นหยุดอยู่ที่กลางสะพานราวกับกำลังยืนรอให้เขากลับไป ทศลืมตาเต็มที่แล้วหายใจลึกเขาก้าวเข้ามานั่งในรถพร้อมกับสตาร์ทเครื่องยนต์ก่อนที่เขาจะขับออกไปเขาหันไปมองอีกครั้งเห็นแต่สะพานเก่าที่อยู่ท่ามกลางความเงียบสงัดความรู้สึกที่มีเงาร่างนั้นยังคงอยู่ในใจเขาเหมือนเงาดำที่ติดตามไม่ยอมจากไป ทศพยายามขับออกไปด้วยความเร็วสูงแต่ภาพของเงานั้น ก็ยังติดอยู่ในหัวเขาราวกับมันกำลังตามเขาไปในทุกที่ที่เขาไป แล้วเขาก็รู้ตัวว่าความกลัวที่เขาหนีจากมันนั้นมันไม่เคยหายไปจากเขาเลย ทศใช้ชีวิตไปตามปกติหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สะพานเก่าแต่ความรู้สึกที่แปลกประหลาดยังคงอยู่ในใจของเขาไม่ว่าจะทำอะไรเขาก็รู้สึกเหมือนมีบางสิ่งที่ไม่สามารถหลบหนีได้มันแฝงตัวอยู่ในทุกช่วงเวลาของชีวิตทศทุกครั้งที่เขามองไปที่สะพานเก่ามันทำให้เขารู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องอยู่ตลอดเวลา หลายเดือนผ่านไปทศพยายามที่จะเดินหน้าต่อไปในชีวิตเขาไม่อยากให้เหตุการณ์ในคืนนั้น มาครอบงำจิตใจของเขาอีกต่อไปแต่บางคืน เขาก็ยังคงได้ยินเสียงกระซิบที่คล้ายกับเสียงที่เขาได้ยินจากสะพาน คืนหนึ่งทศตัดสินใจว่าจะไปขอคำตอบจากคนในหมู่บ้านเกี่ยวกับสะพานนั้นเขามาถึงร้านกาแฟเล็กๆที่คนในหมู่บ้านมัก จะมานั่งคุยกันและถามเกี่ยวกับประวัติของสะพานเก่าที่เขาทำงาน เจ้าของร้านกาแฟที่เป็นหญิงวัยกลางคนชื่อป้าอีทมองเขาด้วยสีหน้าจริงจังก่อนจะพูดว่า สะพานนั้นมันไม่ใช่สะพานธรรมดาหรอกนะ ทศตกใจเมื่อได้ยินคำพูดนั้น หมายความว่าไงครับมันมีอะไรที่แปลกประหลาด คนในหมู่บ้านเคยบอกว่าสะพานนั้นสร้างขึ้นบนที่ดิน ที่มีประวัติศาสตร์ ไม่ค่อยดีคนที่สร้างมันขึ้นมาก็ไม่ได้คิดดีเท่าไหร่ ป้าอีทพูดพร้อมกับยิ้มหวานแต่ท่าทางของเธอกลับเต็มไปด้วยความเศร้า แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเงาที่ผมเห็น ทศถามอย่างสงสัย ป้าอีทหยุดพูดไปชั่วขณะก่อนจะหันมามองทศด้วยสายตาแปลกๆแล้วตอบว่า มีคนเคยเสียชีวิต ในช่วงที่สะพานกำลังก่อสร้างเป็นอุบัติเหตุที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงมากนัก แต่คนที่เสียชีวิตไปเขาเป็นคนที่ไม่สมควรตายเลย มันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้สะพานนั้นกลายเป็นที่ที่มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้น ทศรู้สึกเหมือนทุกสิ่งที่เขาเจอมันเริ่มมีเหตุผลขึ้นมาบ้างแล้ว แต่มันก็ทำให้เขารู้สึกแย่ไปพร้อมๆกัน ป้าอีทยังเล่าต่อว่า วิญญาณของคนที่ตายไปที่สะพานนั้น มันยังคงวงเวียนอยู่ที่นั่นเขารอให้มีคนมาช่วยปลดปล่อยเขาแต่ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เพราะมันไม่ใช่แค่ความทรงจำ มันคือความรู้สึกที่เจ็บปวดจากการสูญเสีย ทศนั่งฟังจนเสร็จแล้วเขาก็เข้าใจแล้วว่าทำไมเขาถึงยังไม่สามารถหลุดพ้นจากความรู้สึกนั้น ได้วิญญาณที่ยังคงวงเวียนอยู่บนสะพานเก่ากำลังส่งเสียงกระซิบให้เขามาช่วย แต่ทศก็ไม่อาจทำอะไรได้มากกว่านี้ คืนหนึ่งทศตัดสินใจไปที่สะพานเก่าอีกครั้งเขาหวังว่า จะได้คำตอบเกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นที่นั่นเขากลับไปที่สะพานในเวลาเดียวกับที่เขาครั้งแรกเจอเงานั้นในความเงียบสงัดของกลางคืนทศได้ยินเสียงน้ำที่ไหลเหมือนเดิมและเสียงกระซิบดังขึ้นมาอีกครั้ง ช่วยเราหน่อย ทศก้าวออกไปยืนตรงกลางสะพานเขาหันมองไปที่ปลายสะพานและเห็นเงาของบุคคลที่ยืนอยู่เหมือนเดิม คราวนี้เงานั้นไม่ได้เคลื่อนไหวเหมือนครั้งที่แล้วมันหยุดอยู่ในที่เดิมราวกับกำลังรอให้ทศก้าวไป ทศเงียบและยืนนิ่งฟังเสียงกระซิบนั้นที่ค่อยๆเด่นชัดขึ้นช่วยช่วยเราหน่อย ทศรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างกดทับจิตใจของเขาเขาลองก้าวไปข้างหน้าแต่เมื่อก้าวไปไม่กี่ก้าวเขากลับเห็นภาพสะพานที่เต็มไปด้วยเงาของผู้คน ที่ไม่สามารถมองเห็นได้ทศรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ลอยขึ้นมาในอากาศทันใดนั้นเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ได้อยู่คนเดียวบนสะพานนี้ ทศหันหลังวิ่งกลับไปด้วยความเร็วเขาไม่หันไปมองอีกครั้งจนกว่าจะถึงรถของเขา สะพานเก่าแห่งนั้นยังคงเงียบสงัดทศรู้ว่าเขาจะไม่กลับไปที่นั่นอีกครั้งแต่ความรู้สึกของเขากับภาพเหล่านั้นยังคงไม่หายไป ในใจของทศเขารู้ว่าไม่ว่าเขาจะหนีไปที่ไหนสะพานนั้นจะยังคงรอเขาอยู่เสมอ